สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภูสุคนเจ้า
สวัสดีครับ
อ่ายายสวัสดีจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้ามาคุดจิกุงเนาะวันนี้เนาะ
เจ้าวันนี้มากันเนาะจะป้ากันคุจิกุง
วันนั้น เอาลูกเอาหลานไปอยาก
ตำนานาเนี่ยเจ้าตำไก่เนี่ย
ลูกหลานอยากไข่หูจิกุงว่ามันอยู่จะได้น่ะ
ไป
เดี๋ยวต้องเอาพอกับสอง
จิกรุงหรือว่าจิกโลงนะเจ้าเนาะ
จิกุงจิกุง
สวัสดีครับโอเยเลย
ไอ้อย่างครับ
พอได้ไหม
มะเร็งมะเร็งครับ
อ๋อ
นี่
มาผสมพันธุ์กัน อ๋อมันกำลังจะซ่อน
ถ้าแม่จะเอาก็ แม่ไทยอะ
ฮะ
มันเก็บหูยังเยไปละ
จ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันเลยส่งคุยกันนะ
เจอละคุยแหละกี่คุย
นี่นี่มันคุยให้ นี่มันคุยนี่มันคุย
ใจกันนะ
อืมนี่นี่เดี๋ยวอุ้ยคุยมานี่ก่อนหาหน้าหนาจุ้ม
มันมี ในนี้น่าต้องมีอะไรอะเลือกเยอะ
เป็นมันยินเนาะ
นี่ขอขุดตรงนี้หน่อย
สุกุลเจอแล้วสุกุล คุณยายมอนเจอแล้วนะสุกุล อืม อืม
อ๋อฮะ
อืม
อ๋อฮะก็ ต้องขุดแม่ทั้งย้อน
นี่แล้วลูก เอา เอาเจ้าคุณ
คือหาเรื่อง
ว้ายตัวแรกจ้ะตัวผู้ตัวแม่นี่แม่
อีตาบ ตัวปู้ อ่ะ
ตัวผู้เอาตัวน้ำตัวไฟ
อีตาบ สุกเข้าไปคือ <laughs> ตัวอีปู้มันบดซ่อนนะเดี๋ยวก่อนพ่อนี่เหมือนกัน
เออ โอ้หนึ่งเจ้าใกล้ๆกัน
มาใกล้เลย
หาต่อดีกว่า
โคตรเนี่ย เดี๋ยวกันนี่ฮะ เนาะเดี๋ยวกันหนึ่ง
เนี่ย
ออกได้มันแอบเนาะ นี่ตัวแม่
ตะกี้ตัวผู้ใกล้กันนะเนาะ
อืมใกล้กัน แต่มันเป็นหางมันว่าออมได้ ก่อน ใจเย็นๆ สุกุลไปตัวไหนนั่น
ดึงกันได้ดึงกัน
ดึงก่อนมันได้ฮะมันขำ เดี๋ยวก่อน ออกมา
นี่
โอ้ตัว นี่ตัวแม่ตัวเกี้ยง อ่ะ
โอ้
เนี่ยจุกุลตัวเกี้ยงเนี่ย
นี่
อ้าวนี่ พนักงานมาเอาออกไปอ่ะ
อ้าวปิดฝาไว้ เจอแล้วลูกนึงมา นี่มันจะแบบ นี่ไงลูก มันจะเป็นรูแบบเนี่ยเหมือนมันมีรูแล้วมันจะมีเป็นขุยปิดประตู ปิดปากนี้แต่ถ้ามันไม่มีรูถ้ามันไม่มีที่ปิดเนี่ยหมายความว่ามันออกไปแล้วถ้าแบบนี้มันออกแล้ว ทุกคนถ้าแบบนี้มันออกไปแล้ว ถ้าแบบนี้มันออกแล้ว
โอ้มันมาตั้งที่แล้ว มันไปตั้งดุ่มกันนะ โอ้มีเสียงมา มันตั้งแขนตั้งมือยายมอนตั้ง ดิดปบปบปบแล้ว
แต่
ว่าอะไร
อืมได้เร็ว นี่ตัวที่สาม
นี่อันถ้าเป็น
ไอ้ดิจะพูดทำไม
ตัวแม่นี่อีอีเกียงเดี๋ยวเขาก็ถมให้กูตุ้มเดี๋ยวก็
นี่มันพันขาจุกเนี่ย
อ้าหมวกเมา
หมวกเลย
บอกให้มัน
โอ้
ใช่ตาบนี่มาแน่นะมันจะซ่อนนะก้อยนะระวังนะ
จะได้ดิ
กำมันจะนั่นก้นนะห้ามแข็งรุด
โอเค
รถเสียแต่
เออว่าแล้ว อ่ะ โอ้ซ่อนแหละอ่ะ
สอดกัน ซ่อนนะ อ่า
มาซ่อนแหละ แข็งมันใช่เหรอ
เสียมเอา
อืมมันขนามันจะกว้าง มันจะกว้าง แต่ขนาปุตุ้มจะปวด
อืมได้แล้ว กี่หู เจอแล้วจ้าอันนี้ตะปูแต่แม่พอจะได้
ตัวปู
ตะปูกะ จิกุจิกุจิกุก็เจ้า
ปุ๋ยนึง จุดใจปุ๋ยนึง
อืม ได้แล้ว
จุดใจปุ๋ยนึง
ขวดนี้เจ้ารู้เลยเจ้า ได้ก็ จะได้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแม่จับจับ
ไปไปจะช่วยคุณมันไปเร็วเร็ว มามามา
ไม่หลับ
อืมได้แล้ว คุณเมาหาปูอยู่เจ้า ในปูสี่ตัวทำไมเดี๋ยวตัวเดียว
เดี๋ยวมัน เมื่อกี้ยังเห็นหลายตัวมัน
นี่ก็
ตัวเดียว
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันน่าจะหายหมดละ
ไปไหนเสียง
มันตกใจคนมัน
แต่คนนี้ละมันหลงเมื่อลูก
ที่รู้ตรงนี้
เป็นใจติดปู
นั่นตัว
ใจวะ
ก่อนเนอ
เงียบ
ไหนก็
นั่น ไปเร็วไปเร็ว เออทหารนะทหารนะ
ตาอุ้ยหันก่อนนี่
ฮัดพุ่นชอบ
ไหนไหนไหนขัดใจขัดใจขัดใจกำก่อน
เปียเปีย
เข้าน้ำไปแล้ว
ไหน
เข้าไปในปลาเข้าแล้วไหม
โอ้ปลาเข้าบ่ได้แล้ว
นี่มานี่เร็วเร็วเร็ว หิว อืม
อ๋อ
อ๋อ
กำตัวกุ้งกำ เออในขับบกอุ้ยพวกไหน
ไหน
สองตัวสองตัว
อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยลง
ไหน เดี๋ยวฉันจับตัวตัวนี้เอง
เออ
เร็วเร็ว
ได้แล้ว
กูได้ก่อน
ได้ก่อนลูก ได้ก่อน
อืมได้ เหลือสองกุน เหลือตัว
โอ้บ่น้อยหน้าก็แล้วเอา เอาทางข้างนอก
อืม
ยุงหูก็เอาที่หูก็เอาเนาะ
ถ้าหน้าฝนต้นนี้กวางจะเต็ม ต้นอย่างนี้
หายุงคุณเหรอ
อ๋อนี่ต้นไหนก็หางนกยูง
ฮะ
หางนกยูงกะ
ก็จะดี
สาลี
โอ้ไปก่อน
ไปจะฟับหัวนะ
เดี๋ยว
ไปละ
ไปเห็นแล้ว
ตันกัน
ซึ่งหัวเข้าไปเปื่อนเนี่ย
อ๋อก็เข้าพักดิอืม
เอาเอาอย่างมาใส่
เยอะมาอีกสองตัวมันจะเข้าแล้ว
แค่หากระสอบเนาะ
อ่ะอ่ะ ใช่ใช่ใช่
มีตัวซื้อเนาะ
ก็รับไปแล้วนะ ฮันฮันทุกคนยี่มอน
เห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
นะ
ว่าไรไรไร
อะไรมาไร
นี่เป็นหลงแล้ว
เอานะนี่อย่างใส่อะ
อะ
พูดได้เยอะนั่นแหละ
อืม
นอนตกลงหาที่กูหรือหาปูเนี่ย
มันมา ได้อย่างก็เอานั่นน่ะเนาะ
ยอมเม็ด
จอมกระเจี๊ยบ
ตาม
ได้ปลาข้าเจ้า
โอเคค่ะ
ปลาตามห้อง อ่าหากินกันไป ไล่ไข่ไล่มัน
แล้วตะปางว่าว่ากับมันมีอย่างที่เอ๊ะสารมันอยู่ไหนพุ่นละถ้าจะพุ่นอะแหวนพุ่นอะล็อกมันเต็มที่หมดละ
ไปแต่ได้มีแต่ห้อยคนคู่เจ้า <laughs> ตัวมาหาในป่า โชกุนเจอแล้ว รอยคุดอีโชกุนจังเลย
มันทั่วเสียมาลูก เจอแล้ว
อืมตัวผู้ตัวแม่
อีตาบ
ตาเป็นคือปู่
อีตาบคืออีโป้
ตาคือตัวผู้
ตาบตัวปูอ่ะ เอาจุกุนกำเสียมอุ้ยมอนจะเอากันนี่อย่างเดียวนะ
ตอนนี้ผลงานที่กลุ่มจะกี่ตัวแล้วนี่ อ๋อพอได้ละพอได้เจลอยู่แล้วเจ้า ไปหาไปเรื่อยๆเนาะได้เชอคุณเจอแล้ว ว้าเจอแล้ว
ไหน
คุยแรก น้ำอิงนะเจ้า กี่ตัว
ตัวเดียวน่ะ
ขาพอแล้วเจ้าพอแล้วแจวแล้วต้อง ไป จากปิกบ้านนะเจ้าเนาะจะไปทำ
เอาน้ำแข็งมาไป
น้ำพริกจิกุงนะเจ้าไป
เอาน้ำแข็งมา
นี่
ตรงนี้อยู่
เจ้า หลังจากไปขุดจิกุงหาปูมาโชกุนก็ลงก็เอาป่ากับตาเจ้าเนาะตรงร่องนาเนี่ยเจ้า โชกุน นายเอาปลาให้คุณผู้ชมพอรอ นี่ผลงานกับข้าวมื้อแรงนี่ เอาไปเร็ว เห็นตูดเห็นตูด ลุงกับปลากระตาเจ้าในโรงนา
ปลาลาบเอาปลาด้วยปลาลาบ
หาได้ปลาปลาอย่างพ่องเนาะตา
นี่ปลายีซุปปลายีซุปเหรอ
ปลาพี่ได้ปลายัง ยีโซกะ
เออเนี่ย
โอ้
เอาแล้ว โอ้ไอหมา
สภาพ สภาพเจ้าคุณ
อืม พอหลับเออ
นักแต่ อ่ะ
ที่ปักลูกที่ปักที่ปัก
ปลายีโซก
เออที่ปัก
เดี๋ยวมันจะใส่ได้ก่อนนะ
แน่แน่เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมัน
เอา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 
มันมาถึงเออถึงแล้วถึงแล้ว
อย่ามาเอาหางเข้านะ กำหัวนี่เนาะแต่ละ
เนี่ยฮะ
ตายละกะ
เออ
แม่อย่างบัตร
อาศัยไปโอ้
ตายเลยอะไหนมาคือพอหรอใกล้ๆ จะกูนำมาไหนให้ตามมาให้แม่ดูใกล้ๆผลงาน นี่
เออเออ เออ
บละแนวแรงนะเจ้านะ
เออ เอ้พ่อบอกลูกพ่อน้องลุงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชูขอขึ้นฟังก่อนเหมือนอะไร
ปลายี่ซกสาม
เออไปเออไปแล้ว
นี้
ปลานิ้นสอง
เก็บหนึ่ง
เดี๋ยวชูขอขึ้นก่อนทำไมมีอย่างบาดทุกคนวะ
เออพอละเอาพอกินพอ
เดินไปเหมือนรู้สึกเจ็บอะไรอย่างเลย
อืม
ถ้ามันถึงเนื้อฉันรู้สึกเจ็บดูนะแม่
ไป โอเคเดี๋ยวเขากลับละกลับละ
มันเหมือนรู้สึกบาดอย่าง
กลับกระท่อมจริงๆละ ฮะยังหมดอ่ะ
ปากแมวก็ยังดีอ่ะ
มันตัวน้อยก้าตาจวน
ฮะ
มันตายละ
ตายแล้วดีใจแล้ว
เออเอ้ย
เออรอดรอดรอดเป็นแผลแล้ว
รอดก็ ไม่รอดนะ
เป็นแผลแล้ว นี่ปลายังยังนั่นแต่ปลาอยู่นะ
ป่ายัง ปลาบอกก็ใช่ค่ะ
ปลายังมั่ว มันไม่มีแผลแล้วฮะมีแผลจะปล่อยแล้ว
ลูกมันนะก้านี่
อืมลูกหลานเอาพอละเอาไป
ไป
พอแล้วอีกเอาแล้ว
ไปกลับ
เอาพออาบน้ำ
พอละได้กับข้าวแล้วเจ้า
ลูกหลานเลย
เนาะได้ปูได้จิก็จิกุงกะได้ปลาอาโชกุนลาคุณผู้ชมแม่หน่อยปะ เนาะ
ผมฝากคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
เออสวัสดีครับสวยๆสิ
สวัสดีครับ
เออเจ้าสวัสดีเจ้า
ไปเร็ว ได้กับข้าว
ได้กับข้าวแล้วเจ้าเมนูคนกักตัวเจ้าพี่น้องเอ๋ย ตกบัด
วิถีชีวิตการกักตัวตอนนี้ เจ็ดวันแล้ว
ได้กี่วันล่ะ เจ็ดวัน โอ้
โอ้มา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 สิ เดี๋ยว วันที่หนึ่งวันจันทร์วันที่สอง วันวันที่สองวันอังคาร สามเดี๋ยวเนี่ยวันนี้วันที่อะไร
ไม่ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้ละ